มาอีกแล้วเด้อยายดวง Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเสนอ ส้มตำ
เลือดตับแตก
กินส้มตำมื้อนี้ให้เชิญตุ๊กกึกมาตำมื้อนี้ตุ๊กกึกแล้วตำบักส้มแซ่บ
ใส่แต่ผงชูรส
ตำเฮ็ดจะแซ่บยกโป้ อยู่บ้านก็มีเล่านี่ล่ะเป็นผู้ตำสู้กินตลอด
เบิ่งหัวเนี่ยนั่นนี่ยายคือว่านะ อืม
เฮ็ดแซ่บๆย่าเขิน เราเขินเนี่ยเนี่ย
อันยัก แต่ภาคว่าใช่ไหมบักเล่นเห็นบ่ได้บ่
เออเห็นว่า
ใส่บักเล่น
สูตรสูตรตู้กึก
ใส่บักเล่นบักพริกใส่ละบ่
ก็สิใส่หมดทุกแนวตัวละเราเคยตำอยู่เนาะ ก็ใส่หมดทุกอย่างเลย สูตรตู้กึกนะคะ วันนี้มากินส้มตำสูตรตู้กึก ตู้กึกนี่ก็คือพี่น้องหลานหลานเกิดมาน้ำกันแต่น้อย อยู่น้ำกันพ่อแม่เราเสียเบิดแล้วตายเบิดแล้วแต่น้อยๆ
เดียวกับเราเนี่ย
ก็เลยเอามาอยู่น้ำกันอยู่ในบ้านเดียวกัน
เดียวกับเรา ก็ทำมันลูกพี่ลูกน้องแหละ
เป็นลูกพี่ลูกน้อง อันแม่ยายดวงนี่เป็นเอื้อย เป็นเอื้อยแม่เล่า
เบิ่งค่ะ ถ้าเป็นภาค
เจ้าเจ้าก็แนะนำเบิด
ยัง
มาเด้อมื้อนี้พี่น้องมากินตำส้มส้มตำตู้กึกสิตำบักหุ่งสู่กินแซ่บๆสูตรตู้กึกนะคะบ่มีใครเหมือน
ใส่ ใส่ ใส่แต่ผงชูรส
ใส่อยู่แล้วก็บ่ใส่หลายดอก เออมาละเออมาละ
เอาเอาไว้ให้แม่นะเอา เอานะนั่นนั่น
เออนะโอ้ยการเสนอนะ
เบ้อเบ้อ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินตำบักหุ่งมื้อนี้
ผักขี้เหล็ก
ตำบักหุ่งแซ่บ
คือบ่คือบ่ตัดเบิดเลยน่ะ
เอาแจ้ผัก ผักขี้เหล็กบักกีดดอกผักขี้เนี่ย
ๆเออเอาลงเลย
โอ้ทั้งเรื่องเป็นแต่แซ่บที่ได้
อือฮึ อ๋อ ตุกเกิดเราเป็นใบเราเป็นใบมาแต่เกิดเด้อค่ะ
เอาไปแกง
โอ้ยไปอยู่ซื่อๆได้ที่แล้วก็มีโจ๊กโลด
เด้อ เราเกิดมาเราก็เป็นใบเลยเราเว้าบ่เป็น
ยืนนิ่งๆลูก
แต่ว่าเราเฮ็ดเวียกเก่งเฮ็ดไร่เฮ็ดนาให้กิน
ทั้งหมด แล้ว
เฮียนเรานี่ล่ะเป็นผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสู่ยายดวงกิน
เราไม่ได้เป็นไม่ละคือเราหนวก เราเลยฟังภาษาบ่รู้เรื่องเลย
แล้วอยู่กับยายดวง
เราเว้าเป็นอยู่
เป็นนั่นญาติกัน
เสียงหยังเราก็มีเราหนวกเราบ่รู้ว่าภาษามันเป็นจั่งใด
อยู่นำกันมาแต่น้อยแต่เนี่ยนั่นแต่เกิด มื้อนี้มากินฝีมือตากึกเด้อพี่น้องเด้อ มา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 กินด้วยกันมาชิม ฝีมือตำบักหุ่งตุกกึก
เฮ็ดจั่งใด
ชิมละเบิ่งละสั่น ตุกกึกสั่น ขาดยังบ่ไหว
บักนาว
ลืมใส่บักนาว ตุกกึกสั่นมือมือของเคยเขากล้อง อันนี้เขา YouTube ตัน มามาพี่น้องมาจิ้มมาจิ้ม
ก็ติดตัวแล้ว
อ้าวปลาแล้ว
เอาที่มันอยู่ซื่อๆเลยมันยางเองก็ได้
แกมยังกินอยู่นี่ติยาย
นี่นี่แหละ มามามา พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ทั้งหลาย เอฟ ซี ถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อมื้อนี้ฝีมือตู้กืกตำบักหุ่งสู้ยายดวงกินแซ่บๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามบุญเด้อ
ปากใส่จาน
ที่เย็นเป็นเลย
จะขอคะแนนบุญเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ตะกือกันเด้อค่ะเด้อช่องยายดวง Channel มามามากินมาชิม มาแม่ไว้ มาแม่ยายไต่ขึ้นมาชิม ส้มตำเนี่ย เอา
เอาเอาไปถึงไปเฮ็ดบัดนี้เอาเดี๋ยวก็มีหมองแนวมันแนวข้างอีกยืนนิ่ง
มามามาชิมตำขึ้นมาเนี่ยมาชิม
เออ
ไปพู้นไปพู้น
มากินมากิน
ๆ
มาชิมมาชิม มาชิมฝีมือตู้กืกสิ เออบ้างเลย
เอาไม่มีซ่อนบ่
มีมีอยู่ มีซ้อนอยู่
โทรศัพท์ดอก
มีซ้อนอยู่อ่ะ
จักเอามาหยังล่ะเดะ สิปากแตก
มีข้าวปุ้นน้ำ
ต่างรุมกัน
กินไหมกินไหม
เขาพูดน้ำ
มากินกินกินแซ่บปะแซ่บ
แอะยักโปะ
กินแล้วบอกคือยกบัว
แล้ว
ตีนพอดี เรียนแบบยายอยู่ข้างบ้านเราสวัสดี
เกินแล้วปะขอบคุณค่ะ อืมสวัสดี เอฟ ซี ขอบคุณค่ะ
พักขี้เหล็ก
รับประสิน ประสินแจ้ง
แซ่บแซ่บอยู่
อืม
ผมเด็ก ผม
มามาพี่น้อง
นี่ยังคง
ไม่กินส้มตำ
พักขี้เหล็ก
มานั่งเถอะเหมือนขึ้นมา
โอ้ย
ขึ้นมา ลูกเกลือเนี่ย
ระวังใช่ไหม
ก็กินเปรี้ยวค่ะเนาะ อืมไม่ได้เปรี้ยวเลย
ผู้ใดเกี่ยวบ่ขี่มันกิน
<laughs> มามาพี่น้องมา
เอาหมูหมูยาวว่ามีวะ
นี่โยปากนั่นนะแม่ไว้
คือบ่ไป
แม่แอม
เอา
ปานมากวะ
โอ้เขาบอกห่วงอยู่
อืม
แต่อยากออกมือ
มาค่ะมา
ส้มเนี่ยเจ๊
มาพี่น้องพี่น้องมา กินน้ำกัน
สู้สู้ สู้
ส้มตำแซ่บๆ ส้มตำตะเฟือ ตะเฟือตะเกือก กดไลค์กดแชร์ได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
กดเต็กผมยังเหรอ
กดติดตามให้นะ ทุกรุ่นจะได้ แจ้งเตือน มื้อนี้ก็ มา ตำส้มกินอยู่บ้านพี่ชาย ในสวน
แกงเนี่ยแกงเผ็ดบ่
แซ่บบ่
แซ่บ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 
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บเลยอะ
มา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 กินน้ำกันมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
แม่ มาแม่ปานี
เผ็ด เด้อมาเด้อมือเหมือนหนัง
เก็บหนึ่งดิ
ซาร่าเราเห็นหน่อยพุ่นเนาะ
เก็บหนึ่งดิ
อืม เขาเห็นหน่อยโพด
เขาต้องมาเฮ็ดอันนี้มันก็สิพอมา
เจ้าว่าจะสิใจ
ว่าเห็นเห็นยืนออกไปเนาะ ยังหลายคน
เมื่อกงกวางมัน จม จมยากมัน จมไหลเก็บ
เด้อพี่น้องเด้อแซ่บแซ่บตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่ง
จมมาหุ้งพญายกู
เอา ละ อันนี้คือสวน สวนหลังบ้านเป็นหน้าเป็นทุ่งหน้าบ้านพี่ชาย
โอ้ย
นี่จะปลา
มีแต่ปลามีแต่โด
มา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 กินด้วยกันแซ่บ
เขาว่าเสร็จ
ตำแซ่บแซ่บ
เขาว่าเสร็จบอก
หนุ่ม
เอากินข้าวกันพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ